บายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าพี่น้อง ซ่องอีลอย สบายดีป้าลุง เออ เอาสบายดีก่อน สบายดีป้าลุง
ลุงก็งามป้าลุงว่
ะ ตอนนี้น้องซอลลา
ส
บายดีป้าลุง เข้าครัวเนาะ ผู้ไปยืนอยู่พุ้น ปลานี่มาแต่ไสนี่
จัก อันเจ๊แสดงเอามาให้ แต่บ่ฮู้ว่าคุณพี่ทางใดฝากมาให้เนาะ
เอามาให้ลูกสาวบ่
ขนมเขาก็มี
อิหยังลูก
ขนมเขาก็มี
แม่นหมา แม่นมันไปไสแล้วขนมน่
ะ เจ๊แสดงเพิ่นเอามาให้แล้วเพิ่นว่า สงสัยเพิ่นฝากมาให้เจ๊แสดง เจ๊แสดง
เนาะ
โอ้ย อยากนำลูกนี่แล้วเฮ้ย สิเฮ็ดแนวใดกินอันนี้
ป่นแห้งเลย
ป่นแห้ง ป่นกินกับผักอีฮุ่มพี่น้อง เอาออกดูปลา เมนูเฮามื้อนี้เนาะ ป่นปลาแห้งกินกับผักอีฮุ่ม แล้วก็สิป่นจักจั่นพร้อม มีไปติดจักจั่นมากับบ่าวต้น เหลือประมาณ 20 โตแล้ว นอกจากกินแล้วเนาะ นี่ผักอีฮุ่มเฮา นึ่งเรียบร้อยพี่น้อง ป่นปลากินกับนึ่งผักอีฮุ่ม ปลาทะเลเนาะ
มันคือบ่กรอบวะ เฮ้ย
เจ้าคือบ่จีกก่อนเฮ้ย จีกเอาก่อนจั่งตำ มันสิเป็นเปียงอยู่ ซั่นก็ซอย ซอยซะก่อน
เนาะ
เออ พักๆ ซะก่อนจั่งตำ
ปกติมันปลาแห้ง อันนี้มัน
เฮ็ดแบบข่อยเว้านั่น พักซะก่อน
ปกติปลามันแห้งแล้วไปใส่ตู้เย็นแล้วมันชุ่ม
เออ มันชุ่ม บ่ มันก็ยังบ่ได้เฮ็ดหลาย มันยังบ่เหิงเด้ ปลามันนุ่ม พอดีแซ่บนั่นนี่ คันไปตำแล้ว ตำนั้นบ่แหลกดอก สิเป็นเปียงเลย กินแล้วสิได้ฉีกกินคือเก่า
มันก็เอาออกบ่ได้แหน่ มันเข้าครก
โอ้โห พักเอาพี่น้อง มันบ่แห้ง มันตำบ่แหลก โอ้ย พร้าก็ได้
โอ้ย
แล้วก็ขั่วแมงจักจั่นพี่น้อง มื้อนี้เมนูป่นเนาะ สิป่นจักจั่นพร้อมเนาะ ป่นจักจั่นแล้วก็ป่นปลาแห้ง ไฟบ่อยากแฮง ทางนี้ก็ปรุงแล้ว โอ้ ใส่ปลาแดกสดๆ เลย เจ้าหอมแดงใส่บ่เฮ้ย ใส่หอมแดงเนาะ ตำให้มันแหลกๆ พี่น้องเอ้ย ป่นแห้ง ใส่ครบแล้ว
ใส่ไปเลย เพราะมันแป้งนัวก็ใส่ตั้งแต่ตำ ย่านมันบ่เปื่อยเด้
ย่านมันบ่เข้ากันเนาะ เพราะว่ามันป่นแห้งเลย
โดย เอาใส่โลด
ลูกสาวเป็นคนแต่งพาข้าว
มา ลง ลง ลูก แล้วก็จานมาจกผักเลย
โต เฮ็ดแฮงอีหลี ตาย่านอีหลีพี่น้องเอ้ย
ช่างแม่ติง
เอาช่างแม่เฮ็ดหยัง หาให้ในไส แม่ว่าให้แต่งพาข้าว เอาจานลูก
แม่ให้แต่งพาข้าว ขอแม่ให้
ไปลูก อุ้ย มันใหญ่มาจัง นี่ นี่จานนี่ เอาสีใดก็เอาโลด แน่ มันออกให้แล้ว เอาเลย
แม่ให้จังได๋ แม่ให้แต่งพาข้าวเป็นลูก แต่งพาข้าวให้ลุง ให้ป้า ให้พ่อแม่กินตั๊ว
เก่งกะโดะ ปาด ผักเฮา จูนพูนเลย ซีมแล้วป่นปลา
ซีมแล้ว
ป่นอีก อันนั้นก็ได้ ป่นมา
มา ซีมมือไผซีมมือมัน
จะให้ข้อยป่นบ่บัดนี้
เออ ตัวละซีมือ กับข้าวค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีป่นปลาแห้ง แจ่วแมงทู บ่แม่นผักอีตู่
ผักอีโฮมอะ เว้าไปเลย
ผักอีโฮม
แล้วก็ป่นแมงจักจั่น แมงอี
ขอกินได้
กินอะไร
ขอกิน
เอาก็กินก่อน
จับอันนี้ได้ปะนี่ แมงวันเนี่ยชอบเคี้ยวแท้
แมงวันเคี้ยว มาเด้อพี่น้อง กินข้าวสามคน
ไปเลย อย่าไปแห้งเดินมาสิพิน ไปมาตำลังกินตำลัง
ไปมาตำลังกินตำลังพี่น้อง ลุงกับ
บินโลกไป
น้องๆ เฮ็ดแล้วก็บิดปืดไป ป้าก็ยังบ่ขึ้นมา ลุงจีน้อยก็ยังบ่ทันมาแต่บ้าน ก็เลยกินข้าวสามคนกับหนึ่งตัว อ๋อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง
สอง นับมาเลย
สาม สี่
โอ้ นับน้องเอี้ยงนำ
เอี้ยงนำ
ผักอิฮุมกับ โอ้ย บ่หึ่นอีหลี แซ่บ หวาน กกได้เด้เนาะ
ถามบักยอด
บ่าวยอดเป็นคนเอามาบ่ เอามาแล้วก็ป้าเอามาต่อ
ก็คือจับกระดกกระโดดแท้ จับจนมือคำเขา
อย่าเฮ็ด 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 แสดงว่าแซ่บแฮง
ครั้งแรกได้กินป่นจักจั่น ก็บ่เคยกินจักเทื่อ
ป้าก็กิน
ค่อยกินแต่แนวใดซะ ขั่วกิน แล้วก็กินดิบ ครั้งแรกก็ได้กินป่นปลาแห้ง ปลาเค็ม อยู่จ้ำแล้ว ข้าวสิจานน่ะ จ้ำบ่ไปสั่นถิ่ม อย่าไปสั่นออกติ จ้ำพอดีแล้วก็พอ นี่ไปจ้ำบ่ไปสั่นถิ่ม เขาก็จานเนี่ยเต็ม น้ำนัวก็เสียหมด
น้ำมันหนู
นะ อ๋อ เจ้าก็อย่าไป
ปลาสั่นนะ กินหมด เจออยู่กินไปกินมัน เห็ดคือแถวทั้งเครื่องยำแล้วแล้วก็กลืนน่ะ ป่นปลามันจะแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เผ็ดจิ้มไม่ชี้ใจซ้ำ มันจะชี้งาม
เอา เอา
เอา คือมันเผ็ดปะ
มากินข้าว อย่าไปเฮ็ด
มันไม่ใช่การกินมันเลย
อย่าละ ฮะ อันนี้เจ้าก็กินบ่เฮ้ย แกมันเนี่ย เฮ็ดคือแกทางเทิงอยู่เลย บ่ อย่าละ
มาใหม่
แกลงมาจับป่นเลย อมเพลง
จับ
จดเอา
ทอด ทอดแล้วก็สั่น
เฮ้ย เฮ้ย การ ข่อยว่าให้ว่าไว้มัน เป็นหยัง
ไม่เอา นั่งดีๆ
อิ่มแล้ว มาม่ากับเบอร์หอย
นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ งามๆ เออ เอา มันคักอยู่เนาะ ผักอีฮุ่ม มันหวาน แต่เก่าล่างต้นนะมันสิหึ่นในฝนตกห่ำนี่ มันว่า โอ้ย กินสิบ่ได้พุ้นแหละ บัดต้นนี่ก็ว่า คัก
มันห่ำแฮง
มันเลยเป็น บ่เป็นหยังเนาะ ในหม่องเฮาเคยไปเอานี่ก็พอได้กินแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เป็นแก่แล้ว
โอเคเนาะ เจ้าของก็จะอยู่
เอาบ่
อ้าว อยากกินหยังอันนี้ก็กินบ่ได้เด้อ มันแข็ง
นี่มันเจ็บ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 
เบิ่งเยอะ ไปจกน้ำ ไปจกน้ำ
ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากเบิ่งฝากชมช่องน้องมินนี่เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี